ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
มีลิปมันอยู่ตรงนี้อันนึงฉันเห็นแล้ว โอ๊ย ฉันว่าฉันลองใช้อยู่แล้วฉันก็ทิ้งมันลงไปในนี้แล้วฉันก็ทำน้องหายไป ไอจุ๋มอยู่ดีก็หนีไปกินข้าว ตอนบอกให้กินไม่กินพอแล้วเขาไหลก็เขาเดินไปกินข้าวนะ ไม่ใช่จุ๋มดูไหลอยู่นะนึกออกปะ ขออนุญาตใช้นะคะเป็น Dior ดีใจนะคะ อุ้ย มีรอยเขียว มีเขียวนิดนึง มีครีมอะไรนะเยอะไปไหนอะไรนะแยกกระเป๋าลิ้นค่อยอังอาจจะได้หาของฉันแยกแล้วแต่ว่าแยกเฉพาะของขาย ทาเยอะค่ะนะ ทางงานก็ได้เฮ้ยทุกคนทายผ่านแล้วหนูไม่ได้ใช้ของแพงเลยนึกออกปะหน้าหนูเนี่ย ใช้แค่เซรั่มนี่รอยเขียวนิดนึงไม่มีเก็บปลายทางนะคะไม่ได้เปิดเก็บปลายทางเลยดูดินี่ก็แยกแล้วนะวันนี้แยกเป็นระเบียบไหมล่ะ นี่ถุงลิปหนึ่ง ถุงบัตรตัวเทสถุงบัตรขวัญ เครื่องสำอางจิปาถะ อันนี้ของใช้จิปาถะพร้อมขนตา เป็นไง วันนี้เป็นระเบียบไหม ที่หายไปนานความจริงต้องมาถึงตั้งนานต้องมาไลฟ์ตั้งนานแล้วไปจัดระเบียบสังคมเซรั่มพลอยแอลหมดนะคะ ต่างบอกไม่ม
เฮ้ย จริงี
ใครก็ต่างคนต่างตั้งใจ
หูไวจริงๆนะจริงหนูหูแบบจังหวะเร็วจริงๆนะ
จะหลอก จะ ลวง หนูชอบมากเลยอะไรอย่างเงี้ย มันสายด้วยอืมใช่มันสายหนูเวอร์ อ่ะ contour แท่งอันนี้มี หมอไม่ยอม จิ้มน้องโบเยอะเพราะหมอบอกว่า เดี๋ยวหน้าตอบ แล้วในใจคือใช่ค่ะหนูอยากหน้าตอบค่ะหมอทำไมหมอไม่จิ้มคะหมอบอกเอานิดเดียวพอเดี๋ยวหน้าตอบ ซึ่งหมอที่ฉีดให้เป็นอาจารย์หมอด้วยนะ หน้าตาดีด้วยนะพี่เก่งหมอได้ดูปะ
ไม่ได้ดู
หมอหน้าตาดีหมอต้อมหน้าตาดี
contour แท่งอยู่ตะกร้าที่สามสิบห้า
ตะกร้าสามสิบห้านะคะ contour แท่งนะคะเมื่อวานใครได้ดูบ้างหมอหน้าตาดีไหมเล่าสิ ดูมันจะดูไม่ธรรมชาติอะเนาะเออเอาแค่นี้ก็ได้อะ
เหลือคู่สุดท้ายค่ะ
กบอ เธอคือความสดใสของฉันเธอเป็นคนตลกมากฉันชอบดูไลฟ์ บางทีหนูก็ช็อต ไม่เก็บอะไร
พี่พีทดูอยู่
แต่หมอหมอหน้าตาดีแต่พี่พีทอบอุ่นแต่หมอก็หมอก็สุภาพอ่ะ พ่อ
อืม
หมอกับพี่พีทใครดีกว่ากันหน้าตาดีกว่ากันหล่อทั้งคู่แล้วกันเดี๋ยวถ้ารอบหน้าหมอจิ้มหน้าฉันไม่สวยนะ
หมออะไร
หมอหมอจิ้มมากว่าหวาน
ฮะ
ช่างมันเถอะพ่อลืมมันไปซะหมอไม่มองผู้หญิงไหมคะ
ไฟเก่ง
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
พี่จุพี่เก่งหมอไม่มองผู้หญิงด้วยนะ
เปิดไฟก่อน
ไม่เห็นไง
มองหรือไม่มองนะ
ต้องเปิดเรดาร์ไง
หมอผิวดีมากเลยนะ ไปตามฟ้องพี่พีทอะไรช็อกโกแลตของฉันน่ะไม่ต้องดีที่สุดในโลกก็ได้แต่ว่าดีที่สุดสำหรับฉัน พ่อหนูรักผู้ชายอ่ะ พี่จุ๋มม้วนผมให้หน่อยดิพ่อ หนูรักผู้ชายอ่ะ
หาที่มันผมมาปะ
พ่อไม่ตอบหนูเลยอ่ะ
กูแบบว่าไม่รักผู้ชายจะไปรักอะไรล่ะ
พี่พ่อ พ่อ พ่อ
อะไร
พ่อไม่ตอบแล้วพ่อจะคุยกับหนูได้ไหมล่ะ พ่อคุยกับหนูได้ยัง
ได้อ่ะ
หนูรักพี่พีททำไงดีอะพ่อ
เอา
ฮะ
หนูรักพี่พีททำยังไงดี
เอาแล้วทำไงอ่ะ
ฮะ หนูทำไงดีหนูรักเขาอะ พ่อเงียบพี่จุ
<laughs>
<laughs> เธออย่าวางตรงนี้เดี๋ยวมันจะพังนะ
เออเออ ถือใช่ไหม
รักไปเลยลูกพ่อตอบ
นี่ไง
แล้วถ้าล่วงอ่ะ
ได้ไหม ได้ไหม
ได้แหละถ้าเธอว่าได้ฉันก็ว่าได้จุ๋ม
โย ไม่ร่วง
ได้แน่นอนคราวเนี้ย
<laughs>
ได้เก็บน้ำหอมที่แตก
เอออันนี้ใช่ถูกต้อง
ฟ้องพ่อว้ายพี่จุ๋มมันจะไหลลงมา
อุ้ย ตกใจ
มารีน่าต้องเข้านะแบบเนี้ยถ้าเป็นรอยจากรอยดำอันเนี้ย
เป็นรอยใช่ไหม เซรั่มใหม่แล้ว
พ่อบอกก็รักไปสิ พี่กอบอกพ่อรอว่ารักน้อยกว่าพ่อเออพ่อ พ่อไม่คุยกับหนูเลยนะ เอาโทรศัพท์พ่อไปเฟี้ยงลงน้ำสิพี่จุ๋มให้มันจบ
นะ
เขาจะได้สนใจหนู
ไม่จบมันสิเราต้องซื้อใหม่ <laughs> ใช่ไหมคุณยาย
ใช่
มันจะไม่จบแล้วสิต้องซื้อเครื่องใหม่นะ
อะไรเครื่องนี้หนูก็มอบต่อส่งต่อให้นะเคสยังไม่ชื่อแก้มบุ๋ม
ไอโฟนสิบสี่นะ
เออทำไมซื้อให้คนอื่นได้ทำไมซื้อให้พ่อไม่ได้วะ
ไอโฟน สิบสี่คุณอยู่ไหน
พี่จุ๋มไอโฟน
ฮะ
สิบสี่หนูก็ใช้อยู่ไงมันเป็นอะไร
เอาเหรอ ที่ออกใหม่ล่าสุดนะที่คุณฝนซื้อให้เออ
ก็ที่คุณฝนให้ไง
อ๋อที่ใช้ตรงนี้เหรอ
อันนี้ ไอโฟน สิบ
อ๋อที่โทรที่โทรอยู่ใช่ไหม
สิบสองอันนี้ไอโฟน สิบสอง ที่แม่ซื้อให้ส่วนอันนู้น ไอโฟนสิบสาม
สิบสาม
ที่พี่พีซื้อให้อยู่กับพ่อส่วน ไอโฟนสิบสี่
สิบสี่
ที่คุณฝนซื้อให้
อยู่ตรงนี้ใช้ใช้จดตัว
ใช้อยู่ แล้วต่อไป ไอโฟน สิบห้า ใครจะซื้อให้หนูอะ
ซื้อเอง
ได้ปะ หรอ
มา
พี่พีเขาเปลี่ยนเป็น ไอโฟน สิบสี่ ยังวะ หรือเขาใช้สิบสามอยู่ ถ้าเขาบอกให้หนูถักเปียพี่จุ๋ม
เอาเหรอ
ยังไงดีอะ
จะถักเปีย
หรอไหนลองดิ สองข้างเหรอ
แกะแบบธรรมดาอย่างนี้เนาะตรงนี้เนาะ
เออก็ได้นะเอาปิดปิดเครื่องมัดผมเรา
ใช่ไหม เราไม่ต้องเปียยาวลงมา
เรา save ผมก่อน
อ่ะปิด
นี่เครื่องไว้หนังยางที่ไว้หนังยาง พี่พีซื้อให้
แล้วตัดเอาเอาแบะแสกให้มันครึ่งคุณ
เดี๋ยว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 หนูหนูเก็บทุกของ
แสกก่อน เอาไม้ยัง
นี่หนูเก็บทุกอย่างมาเรียบร้อยมาก เป็นระเบียบไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้
แสกข้างหน้าให้หน่อยได้ไหมล่ะ แบ่งข้างหน้าให้
ก็แล้วมันไม่แสกอยู่หรอตอนเนี้ย
มันตรงไหมให้มันตรงนะ
ตรงอยู่นะ ทะเลาะเธอบอกแวง แวงบอก เธอเคาะใจถึงแสนยังเนี่ย เปียโชว์เปียแชร์เหรอ ห้าหมื่นเองแม่เคาะใจสิ
เปียแกะเอา
บอกว่าให้
เราไม่ต้องเปียลงมาเราเปียแค่ตรงนี้พอน่ารักน่ารัก
บอกว่าให้ทีก็ให้น้อย
น่าคุณเนาะ
สั่งกระตังจะกินหนังหัว คิดทอด ขอใจ พี่จุ๋มจะซื้อไอโฟนให้หนูแหละหนูรู้ อ่ะ
ถูกรางวัลนี่ก็จะซื้อให้อยู่
เก็บเงินหนูไม่เอาอ่ะเกรงใจ
<laughs>
กลัวถูกเลยอ่ะตอนเนี้ย
ถูกรางวัลเอาทำไมล่ะ ที่ถูกก็ดีไหม
เธอก็ถูกงวดที่แล้วไง
มันพอขายโฟนไหม
แล้วพอเธอจะซื้อให้ฉันเลยเหรอ
อืม
เธอเป็นคนใจป๋าอะไรขนาดนั้นนะ
น้อยถ้ารางวัลที่หนึ่งมันก็จ่ายได้อยู่นะ
มันอยู่ไหนไม่รู้ว่าเธอ
อะไรคุณ
อะไรพี่จุ๋ม
อะไรที่หาไม่เจอ
โอ๊ย
อุ้ย
โอ๊ยโอ๊ยยังเจ็บอยู่เลย
ดูปลายมันสิอ่ะที่จับไปเนี่ยนะเนี่ย